สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ในมือนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นำเสนอนะครับตัวเลขที่แอดมินได้คำนวณไว้จังที่ได้เฮ็ดให้ทุกงวดที่ผ่านมานะครับของสูตรของแอดมินเองนะครับซึ่ง ได้คำนวณไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนแรกนะครับ ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอานำเสนอบ่นำเสนอนะครับแต่ผลสุดท้ายก็สินำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็ไปใส่บ่ได้นะครับ หลายๆท่านก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่า เลขว่าเขาก็ เอามาลงให้เบิ่งนะครับบ่มีผู้ใดฮู้หรอกครับว่าเลขมันได้เข้าสิหลุดนะครับแม้แต่อาจารย์ดังๆอาจารย์ใดก็สร้างนะครับที่ตัวเลขเพิ่นเข้าในงวดนี้นะครับ งวดต่อไปอาจสิหลุดก็ได้ หรือว่าอาจารย์ใดที่เพิ่น งวดนี้เอ่องวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นบ่เข้าแต่งวดต่อไปอาจจะเข้าก็ได้นะครับบ่มีผู้ใดฮู้นะครับว่าตัวเลข จะเข้าหรือจะหลุดนะครับแอดมินก็เลยตัดสินใจอ่ะเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิ่งเพราะว่าถ้าแอดมินแอดมินเฮ็ดนะครับก็จะเฮ็ด ภายในมือสองมือที่หวยออกแล้วเท่านั้นหลังจากนั้นแอดมินจะบ่เฮ็ดสูตรบ่นำเสนอนะครับเพราะว่า ถึงนำเสนอไปก็สิว่าไปลอกอ่าสูตรคนอื่นมานะครับเพราะว่าแอดมินเป็นแอดมินช่องเดินทางไปถ่ายทำหลายๆสถานที่นะครับ ถ้าหลังจากหวยออกสองสามมือแล้วสิบ่เฮ็ดนะครับก็เป็น ที่เคยได้แจ้งบอกไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับเมื่อวานหวยเพิ่งออกแอดมินก็เลยตัดสินใจนะครับนำเสนอให้เบิ่งนะครับ ครับหลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเอาสูตรเต็มเลยสิบสอง สิบสองหาง นี่ครับแต่จะเอาเต็มนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับถ้าเอาเต็มเลยครับเด้อ สูตรเต็มสิบสองหาง ส่วนตัวที่ขีดเส้นใต้นั่นคือแอดมินเลือกออกมานะครับเลือกออกมาแล้วถ้ามัดทั้งหมดสิบสองหางก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเสี่ยงดีๆมันหลายนะครับแอดมินได้บ่อยากเฮ็ดให้หลายปานนี้นะครับ ก็เลยคัดออกมาให้สี่ตัวนะครับซึ่งตัวเลขของแอดมินนี่จะให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ไปกลับพร้อมนะครับถ้าเอาเบิดนี้มันหลายนะครับมันหลายแต่ว่าถ้าบ่มักตามที่แอดมินคัดให้มักตัวอื่น หางอื่นที่อยู่ในสิบสองหางนี่ก็ เบิ่งตอนนี้เราก็แคปลองเอาไปเลือกเบิ่งนะครับเนาะ ไปเลือกเบิ่งเองนะครับ ครับ ก็ บ่เว้าอย่างไรนะครับคลิปนี้ อยากจะเอาตัวเลขให้พี่น้องเลยตัวเลขมันจะเข้าจะหลุดนั่นก็ต้องขออภัยนะครับว่า แอดมินก็บ่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขตัวใดมันสิออกก็คือมีสูตรก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับสูตรที่ เคยเข้านะครับบ่แม่นว่าบ่เคยเข้าเลยก็เข้ามาก็มีนะครับ ที่จริงแล้วงวดบางหันนี่คันแอดมินเว้าไปก็จะว่าหวยออกแล้วจังใดก็เว้าได้แม่นบ่แต่มันมันเป็นอีหลีครับแอดมินบ่ได้โกหกนะครับบ่ได้โกหกงวดที่แล้วน่ะมีสองเจ็ดนะครับก็ตัดออกไปงวดก่อนพุ่นก็มีหนึ่งเจ็ดแอดมินก็ตัดออกไป นะครับแอดมินไปตัดตัวบ่ถูกเองเพราะนั้นถ้า ถ้างวดนี้มันเข้าแบบสองงวดที่ผ่านมานะครับนี่ครับให้เบิ่งเต็มๆนะครับกลับไปเลือกเอานะครับเพื่อเลือกเลือกถือว่าแอดมินนะครับนี่ครับ นี่นะครับสิบสองตัวแบบนี้แหละทุกงวด ก็ไปคัดเอาเองนะครับแอดมินมาคัดให้แต่ถ้าถามแอดมินว่าแอดมินให้ตัวใดคัดออกมาได้ตัวใดนี่แอดมินให้ตามนี้นะครับเนาะนี่ครับ ตามนี้เลยครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรทิดแก่นนะครับสูตรคำนวณนะครับเขียนไว้เขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ซึ่งแอดมินก็วางมาให้นะครับเลขเลขหลักนะครับก็คือเลขหลักเลขที่จะไปจับคู่กับตัวอื่นน่ะ ในตามสูตรอันนี้ มีสามตัวนะครับมีสองมีสี่มีแปด นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับอันนี้บนรางเลยนะครับเด้อวิ่งบนรางเนี่ยสองกับสี่อันนี้แอดมินบ บ่เน้นให้นะครับเพราะว่าน้ำหนัก ซ้ำกันแล้วก็วิ่งบนวิ่งล่างสองกับสี่นะครับ ครับผมส่วนที่แอดมินจับคู่ให้ ที่คัดออกมาแล้วนะครับมีอยู่สี่หางแค่นี้นะครับมีหกสอง สี่สอง สี่ศูนย์สองศูนย์แค่นี้นะครับสี่หาง ส่วนสองแปดสองเก้าอันนี้เป็นตัวกันก็มีอยู่ในสูตรนั่นแหละครับ แต่ว่า บ่เอาก็ได้นะครับบ่เอาก็ได้เอาตามนี้ก็ได้แล้วก็ตัวเน้นนะครับแอดมินเน้นให้ คือหกสองกับสี่สอง สาเหตุที่เน้นก็คือแอดมินเห็นอยู่นี่มันสามสูตรเฮ็ดสูตรหนึ่งแล้วแล้ว ก็รวบรวมตัวเลขไว้เฮ็ดสูตรหนึ่งแล้วก็รวบรวมไว้รวมทั้งหมดสามสูตรนะครับคือคือคัดออกมาแล้วตัวเลข ในสิบสองหางเนี่ย มันคือกันที่สุดนะครับมันคือกันที่สุดเออมันมันมันได้ตัวเดียวกันคำนวณแล้วได้ตัวเดียวกันทั้งสามสูตรก็เลยเอามารวมกันนะครับเอามารวมกัน แล้วก็ตัวใดที่มันซ้ำกันหลายที่สุดแอดมินกันเน้นให้นะครับจังหกสองสี่สองนี่คือมันซ้ำกับสูตร อ่าสองสามสูตรมันซ้ำกันนะครับ ส่วนสามตัวนะครับอันนี้แอดมินจะจับให้ ตามที่ ในสูตรนั่นแหละครับ คำนวณตามสูตรนะครับเป็นเลขสูตรนะครับเด้อถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยนำไปถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ กับบ่มีผู้ใดสิฮู้นะครับ เลขอาจารย์ที่เข้างวด วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับงวดต่อไปอาจจะบ่เข้าก็ได้นะครับหรืออาจจะเข้าต่อติดต่อก็ได้นะครับ แล้วก็แอดมินสามารถบอกได้ว่า บ่มีเลขสูตรของอาจารย์ใดที่ถูกทุกงวดนะครับเรากับบ่มีเลขสูตรอาจารย์ใดที่ผิดทุกงวดนะครับเพราะว่าเลขสูตรนี่มีเข้า มีหลุดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ก็จังว่าเนาะครับเป็นขึ้นอยู่กับดวง วาสนาของเฮานำนะครับบุญไผบุญมันคือเพิ่นว่านะครับถือจังหวะ งวดที่เพิ่นคำนวณเข้าก็ได้โชคไป พอเห็นเพิ่นคำนวณเข้าปุ๊บไปตามเพิ่นงวดหลังผันว่าเข้านะครับมันก็มีครับก็อยู่ที่บุญวาสนานะแอดมินเขาเข้าใจว่าจังซั่นนะครับตั้งตัวเลขของแอดมินเองคือกันนะครับ งวดหน้าอาจจะเข้าก็ได้แอดมินอาจจะเลือกถือตัวก็ได้นะครับเพราะว่า สองงวดที่ผ่านมานั่น หลุดนะครับที่จริงไม่ได้หลุดนะครับ ตัวเลขเข้าอยู่แต่แอดมินไม่ได้เลือกให้นะครับ แล้วก็งวดก่อนพุ่นแอดมินเลือกถือในสิบสองตัวมันก็ถือนะครับถือสามหานะครับจำได้ก็ งวดก่อนๆนะครับแล้วก็มาสองงวดที่แอดมินเฮ็ดให้ มันก็หลุดไปนะครับส่วนสองงวดที่ผ่านมานี่ก็ ก็บอกว่าบ่เข้าแล้วกันเดี๋ยวสิว่าพอเลขบ่เข้าผู้ใดก็เว้าได้ตัวว่าในสูตรมีอยู่ ก็สรุปว่าบ่เข้าแล้วกันสองงวดอ่ะงวดนี้ ลองเบิ่งใหม่นะครับลองเบิ่งใหม่ มักชอบจังค่อยนำไปนะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเลยครับพี่น้องเด้อ อ่ะแคปหน้าจอได้แคปไปเบิ่งนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็เลื่อนผ่านเลยครับเด้อบ่ต้องคอมเมนต์มาด่าแอดมินหรอกครับแอดมินก็เฮ็ดให้ด้วยความจริงใจนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมักชอบจังค่อยเอาบ่มักก็ผ่านนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ ก็เป็นแนวทางให้นะครับ บางคนก็ว่า งมงายว่าอย่างก็แล้วแต่เพิ่นว่านะครับแต่อันนั้นก็เป็นส่วนของท่านนั่นนะครับแต่มีส่วนหน่อยนะครับถ้าเพิ่น ถ้าถ้าคิดจังซั่นนะครับเปิดมาเห็นหน้าผมเลื่อนหนีเลย <laughs> บ่ต้องเบิ่งนะครับถือว่าสั่งกันเออถ้าคนฮักกันนี่เลขถือบ่ถือหรือว่าจังไดก็สร้างนะครับคือแอดมินก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับบ่สามารถยังรู้ถึงตัวเลขอีหยังได้แต่เพียงแต่มีสูตรก็เลยอยากเฮ็ดแบ่งปันนะครับส่วนท่านที่เข้ามาเบิ่ง ก็อย่ามามั่นใจว่าคักว่าสูตรนี้ต้องถือนะครับครับอันนี้ก็เป็นการเตือนสตินะครับเป็นการเตือนสติการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงแหละครับ ก็เป็นเรื่อง ธรรมดานะครับบางท่านเข้ามา เอาไปซื้อแล้วบ่ถือกับมาดาน้ำกลก็มีนะครับ <laughs> อันนี้กับ โอ้จักสิว่าจังไดนะครับบ่ได้บังคับให้ซื้อเนาะก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับให้เบิ่งเป็นแนวทางมักชอบจึงค่อยเอามีโชคมีดวงวาสนามันจังสิได้นะครับถ้าบ่มีโชคบ่มีดวงมันก็บ่ได้นะครับ อ่ะว่าสิบ่เว้าหลายก็เว้าคือเก่าอ่ะ พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ครับแคปหน้าจอได้แคปนะครับ อ่ะรายละเอียดเขียนให้อยู่ในนี้แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมจนจบคลิปนะครับครับก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ